นี่ก็จะเป็นผักขแยงนานะครับ ธรรมชาติเลยนะครับ โชคดีหน่อยฝนเพิ่งตกไปน้ำแฉะๆผักขแยงเขาจะอยู่แบบนี้นะครับ อยู่น้ำแฉะๆแล้วก็มี ดินเลนๆแบบนี้ ไม่ใช่อยู่ในน้ำเลยนะครับเขาจะอยู่แบบน้ำตื้นๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย นี่นะครับนี่คือต้นพันธุ์เขานะครับ นี่ฮะรากเขาเต็มแล้วจะถอนมาดูนะเห็นไหมฮะเห็นรากเขาไหมฮะเนี่ยครับ เราก็จะส่งลูกค้าแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะฮะ นี่นะครับผักขแยงนาหอมๆของเรานะครับเราก็ไปเก็บมานะครับ ยอดเขาจะหอมมากเลยนะครับ ใส่แกงอ่อม นะครับเวลาปลูกนะครับก็นะครับอย่างที่บอกว่าให้วางดินแฉะๆวางทั้งตุ้มแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะเลื้อยออกไปเอง ตอนนี้เราแช่น้ำเพื่อให้เขาดูดน้ำได้เต็มที่นะครับนะฮะเวลาไปปลูกก็ปลูกดินแฉะๆนะครับ วางเลยนะครับเขาจะเลื้อยไปเองนะครับโอเคนะครับ นี่นะครับเราก็ หุ้มรากอย่างดีนะครับ เวลาปลูกก็ปลูกแบบนี้เลยนะครับ วาง แล้วก็เลื้อยไปกับผืนดินดินแฉะๆเดี๋ยวเขาเติบโตเองนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเขาจะ รากเขาก็จะงอกออกมาตามข้อต่างๆก็ออกไปเลยนะครับ โอเคนะฮะเนี่ยหอมมากนะครับ ผักขแยงนะครับเนี่ยหายากแล้วนะครับ ชอบดินชื้นแฉะนะดอกเขาสีม่วงๆเล็กๆหอมมากนะครับเป็นโรสแมรี่ เมืองไทยได้เลยนะครับเนี่ยกลิ่นเหมือนเครื่องเทศฝรั่งเลยนะฮะ นี่ครับต้นพันธุ์ผักขแยงพร้อมปลูกเลยนะครับปลูกทั้งตุ้มตอนอย่างนี้เลยนะครับปลูกทั้งกิ่งอย่างนี้เลยวาง บนพื้นดินนะครับวางนอนๆเดี๋ยวเขาจะแตกยอดออกมาแบบนี้นะครับ หอมมากนะครับโรสแมรี่เมืองไทยนะครับหอมจริงๆครับผักขแยงนี่ นะฮะ